สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูก่อนซื้อนะ Nendoroid ตัวนี้นะ Alex Louis Armstrong นะฮะ กล่องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะสงสัยว่าทำไมแบบไม่มีรหัสทำไมมันแบบ กล่องมันไม่มี Windows ใช่ไหม ตัวนี้มันจะเป็น มันเป็นตัวพิ จะว่าตัวพิเศษก็ไม่ใช่นะ มันจะเป็น พวก Nendoroid More ครับ จะเป็นแบบตัวเสริม มันจะเหมือนพวกแบบ เคสหมา เคสนกอะไรอะ เคสปิกาจูอะที่เราเห็นกันอะตัวนี้จะเป็นแบบนั้นเลยครับ จะเป็นเหมือนว่า part เสริมอะ แต่เขาไม่ใช่เป็น part เขามาเป็นตัว นี่ครับแกะกล่องก็จะมีนี่เลย มี bubble ห่อด้วยครับ นี่ก็จะเป็นใบคู่มือนะ วิธีการเล่นของเขา แต่จริงๆตัวนี้ไม่ต้องดูครับ <laughs> มันไม่ต้องเล่นอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ คลิปสั้นๆนะครับวันนี้ เก็บบับเบิ้ลก่อน นี่ครับ มี3ชิ้นถ้วนนะ มีตัว body แล้วก็จอยคอที่เผื่อมาหักนะ แล้วก็จะเป็นฐานอีกอันหนึ่ง มีแค่นี้จริงๆนะ มันเป็น more product นะ มันไม่ใช่แบบเป็น Nendoroid ธรรมดาที่มี Windows แล้วก็มีรหัสทำมา ตัวนี้เป็น more product นะ นี่ครับ กล้ามเนื้อสวยมากนะ ตัวนี้ ในเรื่องนี้เขาเป็นพันเอกนะ พันเอก Alex Louis Armstrong นะ เนี่ยฐาน เดี๋ยวจะมาเสียบให้ดูนะ ก็ตรงปุ่มเสียบมันเนี่ยจะแบบมันไม่ได้เสียบได้ทุกอันนะ อย่างอันนี้เสียบไม่ได้ มันจะมีแบบเล็กใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมทำมันไม่เท่ากันนะ มันน่าจะทำให้แบบ เท่าๆกันให้แบบเสียบได้ทุกรูนะ เราก็ต้องเล็งดีๆ เสียบรูที่มันเสียบได้นะ มาดู จุดขยับตรงหัวกันบ้าง ตรงเอวนะ ตรงเอวปกติมันถอดได้นะ หมุนได้รอบทิศทางแหละ Detail ตรงถุงมือนี่ก็ คมนะ สวยคม จุดขยับตรงหัวนะครับ ก็ มันจะไม่แบบซ้ายขวาแบบว่าอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นแบบหมุนแบบเอียงๆ หันซ้ายหันขวาแบบเอียงๆนะ เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้แบบเงยหน้านี่ก็สุดละ เงยได้สุดละ อันนี้มาดูเทียบฮะ เทียบขนาดกับเพื่อนเขา ลอยแล้วก็ฮอกอายนะ ก็เขาจะตัวใหญ่กว่าหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ จบ